หลังจากพาท่านผู้ชมเลาะหมู่บ้านชนบทแล้ว เราสิพาท่านผู้ชมไปชมน้ำตก ตอนนี้กำลังย่างลงภูชมน้ำตก น้ำตกตาดเนาะ ได้ยินเสียงบ่ทุกคน ได้ยินเสียงบ่ น้ำตกตาดสะดี เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าให้เบิ่งก่อน เห็นบ่ ยินเสียงบ่ ของเมืองเชโปน โอ้ พามาฮอดแล้ว โอ้ งาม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  ทางลงมาก็ชันนะเนาะ งามเนาะทุกคน น้ำตกตาดสะดี โอ้ วิวงามสุดยอด โอ้ พาทุกคนมาเบิ่งสิ่งที่สวยๆ งามๆ หน่อยเนาะ งามงามงาม พาเบิ่งนี่ บรรยากาศสุดยอดเลย บรรยากาศสุดยอดเลย สุดยอดเลย ป่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคน เบิ่งป่าพี่น้อง งามคัก งามคัก เอา พามาเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยวเฮาสิพากันกลับแล้ว 3 โมง 4 โมงแล้วทุกคน ตาดสะดี ขึ้นกับเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต ห่างจากเส้นทางเลข 9 ประมาณ 30 กิโล สวยงามเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย มานั่ง มีเวลา มีโอกาสเนาะ มีเวลาหลายๆ แล้วมานั่งกินข้าวป่าอยู่นี่ โอ้ มีความสุขหลาย สุดยอด สวยงาม งามหลาย งามหลาย ถ้ายามฝนให้งามเลยทุกคน ถ้ายามฝนนี่ให้งาม น้ำหลายให้งามกว่านี้ทุกคน อันนี้ยามเดือน 3 เดือน 4 เนาะ เดือน 2 เดือน 3 แหละ น้ำก็สิแห้งแล้วเนาะ พาชมรอบๆ ไป พาทุกคนเลาะใกล้ๆ กันเนาะ เลาะเบิ่งใกล้ๆ งามๆ ก่อน โอ้ เข้ามาใกล้ๆ นี่เย็นเด้ เย็นเด้ท่านผู้ชม เย็นสวยงาม สุดยอด สุดยอด บรรยากาศบัดนี้ โอเค พาเลาะตื่มอีกเนาะ บรรยากาศงามเนาะ โอเค คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ กับบรรยากาศงามๆ สวยๆ งามๆ เนาะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สำบายดี